เครื่องกรองน้ำ SAFE
สภาพ
สภาพไส้กรอง อายุการใช้งาน 1 ปีครับผม สภาพก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ
อืม
ตอนนี้นะครับทางช่างก็กำลังทำการถอด ตัวไส้กรองด้านในออกนะครับ โดยจะมีการ เปลี่ยนไส้กรองข้างในนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นไส้กรอง PE Polymer นะครับ แล้วก็จะเป็นไส้ด้านในอีก 3 ตัวนะครับ ที่อยู่ด้านในเครื่องนะครับตอนนี้ก็กำลังทำการถอดครับผม
ส่วนท่อ3จะเป็นแค่มีใยกรองข้างล่าง แล้วก็ทั้งหลอดนะครับจะไป UV หมดเลย
จะอยู่อันสุดท้ายอ่ะพอดี
ใช่ครับ
อ๋อ ตัวแรกนี่เป็นกองหยาบเหรอไอตัวเนี้ยหรือคือกองเลย
ใช่ใช่กรองหยาบครับพี่เป็นกรอง PP ครับไส้ PP โพลิเมอร์ ก็คือกรอง
แล้วก็ไปไล่เรื่อย
เบื้องต้นระดับหนึ่งในระดับที่ตะกอนที่เรามองเห็น
ตอนนี้ก็ถอดเสร็จแล้วนะครับ ก็กำลังทำการประกอบตัวใหม่เข้าไปนะครับ เลยเริ่มต้นจากตัวกรองหยาบก่อนนะครับ
ๆอืม
ตัวแรกที่ใส่เข้าไปนะครับ
คนละสีอะ
ก็หมุนนิดนึงให้มันตึงเฉยๆพี่แล้วก็
อ๋อเป็นตัวล็อกเหรอ
ใช่ มันไม่ล็อกหรอกมันเป็นเบ้าพลาสติกอยู่ข้างล่างเฉยๆแต่อย่ากดแน่นถ้ากดแน่นแล้วเบ้ามันจะหลุดติดกับตัวนี้
ครับ
ตัวฐานมัน
เอาออกไม่ได้อีก
ครับ
เดี๋ยวพี่แป๊บนึง คนละสีเลย เขียว อืม
ตอนนี้นะครับทางช่างก็ติดตั้งไส้กรองตัวใหม่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ก็กำลัง เก็บงานนะครับ โดย กำลัง ติดเข้าจากจุดที่รื้อออกนะครับ ก็กำลังประกอบครับผม เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะเทสระบบไฟนะครับ เนื่องจากมีการถอด ขอด้านในออกนะครับเทสระบบไฟแล้วก็เทสโฟน้ำนะครับ เพื่อเช็คความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครที่ทำการเปลี่ยนตัวไส้กรองครับ
เรียบร้อยครับ
ก็ฝากทางช่างนะครับ เอาไส้กรองตัวเก่าไปทิ้งที่บริษัทเลยนะครับ แล้วก็เมื่อไปถึงบริษัทแล้วบริษัทก็จะมีวิธีการกำจัดในลำดับถัดไปครับผม
ถ้าสนใจติดกรองประปาโทรหาผมได้
ก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่รับชมนะครับ